ตกแล้วกัน
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
อ๋อของนี้หมดหมดเดี๋ยวโทรเข้าบ้านก็ได้
มองอะไรของเราว่าไม่ยอมถ่าย
หนูถ่ายเป็นวิดีโอ ก็ไม่ต้องถ่ายเนี่ยอดถ่ายยังไงก็ได้เนี่ยเพราะเป็นรูปบันทึกอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมา
มือนิ่งๆหน่อยเออนิ่งๆไว้ นิ่งอย่างถ่าย เออเดี๋ยวเพิ่งเอาออกเร็วสิ เมื่อกี้ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะ เดี๋ยวภาพไม่ชัดเสียเวลาถ่าย ถ่ายทั้งทีก็ให้มันชัด
ก็ถ่ายกันถ่ายทั้ง
ๆถ่ายน้องหน่อยดิ
อ่า
เอาซูมกลับได้ซูมกลับดิด ซูมกลับดิ
อ๋อ ดูปลาหน่อยไอ้วาปลาเต็มเลย
เอวาครับเอวาครับ เอวาครับ
ทางนี้ก็ได้ดิดถ่ายข้างหลังน้องก็ได้
ไป
อืม เอ้ยเนี่ยมีอะไรช้อนปลาไปเลี้ยงอะ
เย้
มีอะไรมาไปช้อนปลาไปเลี้ยงอะปลาเต็มเลย
ปาลาบูโคโซ
ไม่ต้องซื้อเนี่ยตั้งหลายตัวช้อนไปเลี้ยง
ที่สายสด
ระวังอะไรหนีบมือมันนะ ไม้ไผ่มันคมนะ
คมเฟี้ยตายเลย
ดิดมีกุ้งด้วยมีไก่มีปลากินให้ท้องแตกเลย
เออได้ถ้าเกิดมีอย่างนี้กินท้องแตกแน่ เออ
ปลา
เออถ่ายรูปแล้วมัน
ดิดร้อนนะเดี๋ยวไม่สบาย
บังแล้วนี่
อุ้ยอุ้ยเจ็บไหม
เจ็บสุด
เธอนิ่งครับเธอนิ่ง
หมา
อุ้ยหมา หมา เห็นไหมหมา
นี่ถ่ายมาแล้ว
หมา
นี่คุมไหมดิดิเลือกเบอร์สิบเอ็ด
หมา
ตกตกตก
แต่อาโกบอกเบอร์สี่มันเล็ก
ใส่รองเท้าดี
เบอร์ เนี่ยอันใหญ่อะดี
ไป
เพราะว่าจะได้เอาของวางได้แต่อากงเนี่ยเอาลำเล็กๆเหรอ
ไป ไป
ลำเล็กๆแล้วใช้ไม่ค่อยได้ ต้องลำใหญ่ๆถ่ายได้ดี
ไหนลำเล็กอยู่ไหน
นั่นไง
นี่เหรอ
เออ เออ
เอาลำยาวๆ
ลำนี้แหละเขาเป็นอาโอก็ลำนี้แหละ
ขึ้นหมด
หรือว่าลำนี้ก็ได้เนี่ย ลำนี้ใหญ่พ่อ
แบตมันเสื่อมแล้ว ถ้ามันเป็นงั้นน่ะ นั่นแหละเราบอกให้บอมเอาเครื่องเขามาน่ะเพิ่งซื้อใช้ได้ปีเดียวเองนะน่ะ เอาไปให้มันน่ะไม่ถึงปีด้วย บอกว่าให้มันเอาเครื่องเขามาให้อีน่ะของใหม่ๆดีๆน่ะ
เต็ง
รับรูปได้ด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้ถูก
ได้
ของห้องของฮัทเดี๋ยวก็หล่นไปหรอกนะ
โอ้ระวังของตัวเองหล่นนะ
ได้
ของดีจะเอา
เออ อืม
อ่า
อี
มาสิเนี่ย
นั่งรถมาเลยอีคืนเนี้ย
ลองวีคเอนเนี่ย
<laughs> ถึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพามาเที่ยวเลย
ตุลาเนี่ย ว่างๆอยู่สามวัน อ่ะวันปียะไง ไม่หยุดเหรอ
อะไรเป็นไร
ช่างสวยๆอย่างนี้
เหมือนทะเลเลยนะดิด แต่ทะเลมันเป็นคลื่นนะอันนี้เงียบกว่า
ลองดูตรงนี้ดูเหมือนเรากำลังลอยน้ำอ่ะ
ทะเลมันจะคลื่นซัด
ดูดิดิดิ เหมือนเรากำลังลอยน้ำเลย
เอาไว้ดิโตก่อนจะพาไปข้างนอกมัน
ไป
เอาเรือลากไป
จบกัน
อืม
แล้วก็เอาห่วงยางกระโดดตู้มตู้ม
ไป ไปไป
ต้องเรียนใช่
จับ
ใช่ เวชศาสตร์อะไรก็ว่าไป
วิวใส่กางเกงว่ายน้ำอ่ะ
อ่า
เลย นี่ก็ว่ายได้แต่นี่อยากว่ายอยากว่ายกระโดด
ไม่เอาดิว่ายไม่เป็นเหมือนเขา
นี่ว่ายเป็น
มันไม่โต มันไม่ก้าวหน้าอ่า ต้องเรียนพวกเทคนิคการแพทย์เลยพวกนั้นมันถึงจะ work
เฮ้ยโอ้โหใส่ตัว
เอ้ยวาจา ว้ายเด็กแก้ว่า
นะลิโตแล้วมาเล่นน้ำกัน
นี่ได้ว่ะดิ
ได้ดิลองไหมล่ะ
เออ
แต่นี่ไม่กล้าถอดอะไร
ไม่เอาหรอก เนี่ยเห็นเขาไม่เห็นต้องว่ายเขาไม่เห็นต้องไปฝึกเลย
ไป ตกกันมาไป
เป็นตามธรรมชาติอยู่กับน้ำก็ว่ายเป็นตามธรรมชาติ
อืม <laughs> น้องชอบ นี่เอามาทางนี้เดี๋ยวมันกระโดดลงไป
ว่ายไหมเอวาอยากว่ายไหมเดี๋ยวแม่พาไปว่ายตอมแตมตอมแตม
ว่าตรงนี้แหละเดี๋ยวดิจะกระโดดให้ดูแต่ดิว่าได้อย่างเงี้ย
โอ้ไม่เชื่อหรอกน้ำมันลึกนะเว้ยไม่เหมือนสระว่ายน้ำนะ
เออเอาไหมล่ะ
สระว่ายน้ำที่ไปทางลึกได้เหรอ
ได้
เออได้แบบเสียงอ่อยๆไม่เชื่อ
คุณครูอุ้มดิโดนตุ้ม เกือบตาย
ว่ายยากว่ายยากกับฟรีนะเว้ยว่ายท่าน้ำคลองเนี่ย มันต้องใช้แรงเยอะ
เป๊ะไปเป๊ะ
อืมแล้วดำน้ำได้ด้วยอ่ะลึกมากเลยดิท่วมตึก
เพราะเขาเหยียบตรงนั้นได้
ท่วมตึกโรงแรมดิสน่ะน้ำลึกขนาดนั้นน่ะ
โอ้ ใจน้อง ไป ตกกันไป น้ำใจ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งตักนะ โอ
ว้าย้
แต่พี่เขาเล่นน้ำ
ก็อยากว่ายบ้างอ่ะ ได้ไหม
อ่ะ เอาใส่
ไม่ได้โตก่อน โอ้โหไม่ไว้ใจเดี๋ยวเดี๋ยวจมไปตะคริวกินโอ้ว่ายไม่เป็นไม่มีใครช่วย
เอาก็เขาให้ทำอย่างเงี้ยจับแล้วก็ตีขาเพื่อความมั่นใจแล้วก็
ก็ไม่โตอีกนิดไงเดี๋ยวพาไปตรงกลางนู่นน่ะ
กระโดด
น้ำสะอาดตรงนี้ไม่ค่อยสะอาด
เอาไว้สักสิบขวบ พาพี่ดอนมาด้วย มาเล่นกับพี่ดอน
โอ้ ย
พี่ได้สิบขวบ